สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาสุขใจอยู่ในสวน พามาดูวิธีการปลูกกล้วยไม้หรือว่าผูกเกาะกล้วยไม้นะ ใครที่ชอบกล้วยไม้ตระกูลสายพันธุ์ป่านะ อย่างตระกูลกุหลาบเนี่ย คือจะมีกุหลาบกระเป๋าปิดกุหลาบกระเป๋าเปิด ไปดูว่าผูกเกาะง่ายๆใครก็ทำได้ฮะ นี่ฮะกล้วยไม้กุหลาบกระเป๋าปิดนะก็เป็นดอกไม้กล้วยไม้ที่มีดอกหอมนะ น้าเล็กก็ตัดเอากิ่งที่มันยาวๆนะนี่เอามา แล้วก็เอามาผูกเกาะกับไม้ที่เราต้องการที่จะผูกนะ ไม้อะไรก็ได้นะ แล้วก็ผูกยึดด้วยเป็นเชือกฟางธรรมดาก็ได้นะเพราะว่าเชือกฟางเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณสัก สามสี่ เดือนเดี๋ยวมันก็จะขาดของมันไปเองนะ หรือบางคนจะใช้ลวดไม่แนะนำนะใช้ลวดเพราะว่าใช้ลวดบางทีมันจะไปรัดกับกิ่งของกล้วยไม้อาจจะทำให้เสียหายได้ ก็ผูกไว้ธรรมดาแบบนี้ เพื่อให้มันยึดเฉยๆรากของเขาเนี่ยเราก็ปล่อยไปนะเนี่ยปล่อยไปแต่ถ้าเราอยากให้รากของเขาเนี่ยยึดเกาะแถวนี้นะยึดเกาะนี้ไม่แบบปล่อยแบบเรื่อยเปื่อยเราก็สามารถที่จะตัดได้อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กจะตัดให้ดูเนี่ยเราอยากให้เกาะแถวนี้แล้วก็ตัดเลย ไม่ต้องเสียดายฮะเนี่ยเนี่ยเหมือนกันตรงเนี้ยเนี่ยรากสวยๆเลยกำลังแตกรากสวยๆน้าเล็กไม่เอาไม่สวยตัดทิ้งเลยนะตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมีรากเขียวๆแล้วแต่ว่าเราไม่ไม่เอานะตัดทิ้งไปเนี่ยให้เขาอยู่แบบนี้แขวนไว้แบบนี้แขวนไว้ในที่แบบโล่งๆนะโล่งๆลมโกรกสบายแบบนี้แหละแล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะรดน้ำวันละครั้งก็ได้นะตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวไปดูที่น้าเล็กผูกเกาะไว้ประมาณสักสองสัปดาห์นี่ฮะตอนนี้ผูกเกาะไว้ประมาณสองสัปดาห์ใบเริ่มเหี่ยวแล้วนะพวกนี้ก็จะคายน้ำแล้วก็จะเหี่ยวแต่ว่าเขาก็นี่นี่นี่ให้ดูตรงนี้เห็นไหมเขามีรากนะออกมาเกาะกับกิ่งไม้ละนะนี่ละไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะผูกง่ายๆแบบนี้ผูกยึดไว้ให้เขาอยู่ติดกับขอนไม้แค่นั้นเองหรือว่าจะผูกกับต้นไม้ก็ได้นะก็ง่ายๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ